มาดูข่าวต่อไปกันบ้างนะคะ เรื่องของตึกสตงที่พังถล่มลงมาค่ะ ล่าสุด ดี เอส ไอ โดยกองคดีความผิดเกี่ยวกับการฮั้วประมูลนะคะ ก็ไปหาหลักฐานคดีนี้เพิ่มเติม แล้ววันนี้ค่ะมีการเรียก สิบ วิศวกรก็เป็นล็อตแรก
ครับ
รวมถึงตัวแทนจากอิตาเลียนไทยมาให้ข้อมูลแล้วก็จะสอบถามอย่างต่อเนื่อง อย่างที่บอกไปว่าวิศวกรมี สี่สิบ คน
ครับ
ถามวันละ สิบ คนจนครบสี่
อืม
วันตามหมายเรียกนะคะ ไปดูความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยค่ะ หลังจากที่พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกพยานเป็นกลุ่มวิศวกรภายใต้กิจการร่วมค้า พี เค ดับเบิลยู สี่สิบ คน แล้วก็ไปมีชื่อนะคะ ว่าเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างอาคารสตงแห่งใหม่ที่พังถล่มลงมา วันนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลในล็อตแรกค่ะ สิบ คน โดยจัดชุดพนักงานสอบสวน สอง นาย ต่อวิศวกร หนึ่ง คน และจัดห้องอบรมความเชี่ยวชาญกรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นห้องสอบวิศวกร ส่วนอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ ได้เตรียมเอาไว้ใช้สอบปากคำตัวแทนบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์นะคะ
อื มนะครับ
ทางด้านพันตำรวจโทอมรหงสีทองค่ะ
ครับ
ผอ.กองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐหรือฮั้วประมูลหนึ่งในคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า วันนี้การสอบจะพุ่งเป้าไปประเด็นที่มีชื่อของวิศวกรไปปรากฏว่าคุมงานตามที่มีในเอกสารจริงหรือไม่นะคะ
ครับ รวมทั้งเป็นวิศวกรที่อยู่ภายใต้กิจการร่วมค้า พี เค ดับเบิลยู จริงหรือไม่ และเกี่ยวข้องกับกระบวนการควบคุมการก่อสร้างอย่างไร หรือถ้าหากไม่เกี่ยวข้องคุณผู้ชม แต่ว่ามีการถูกนำชื่อไปอ้างเนี่ยคล้ายกับกรณีของคุณสมเกียรติชูแสงสุขเนี่ยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องลักษณะแบบนี้หรือไม่ รวมทั้งจะให้วิศวกรทั้ง สิบ คนเนี่ยมาตรวจสอบเอกสารที่ทางพนักงานสอบสวนพบ เพื่อยืนยันว่าเป็นเอกสารจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปฟังเสียงทางด้านของพันตำรวจโทอมรกันหน่อยนะครับ
นัดหมายทางวิศวกรนะครับที่มีรายชื่อเป็นผู้ควบคุมงานนะครับ ที่เราทราบกันนะครับห้าสิบเอ็ดรายนะครับซึ่งตอนนี้เราเรามีการออกหนังสือเชิญไปแล้วเนี่ยครับประมาณสี่สิบรายนะครับก็มีการจัดเป็นชุดๆนะครับมาสอบวันละสิบรายนะครับเริ่มแต่วันนี้ไปนะครับสำหรับในในวันนี้นะครับสิบรายเนี่ยตอนนี้นะครับเรา แบ่งเป็นช่วงเช้าห้ารายแล้วก็ช่วงบ่ายห้ารายนะครับ ในส่วนของสิบรายในวันนี้เนี่ยเรา มีการ confirm กันแล้วนะครับได้ได้เจ็ดรายนะครับอีกสามรายเนี่ยยังติดต่อไม่ได้นะครับก็ก็เป็นช่วงเช้าสามรายแล้วก็ช่วงบ่ายสี่รายนะครับแล้วก็จะมีการนัดหมายทางบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับก็เป็น ทาง ซี อี โอ ของบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับก็จะมาให้ถ้อยคำนะครับซึ่งเราก็คงจะสอบในประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาไปประมูลแล้วก็รับงานนะครับก็สอบ รายละเอียดตั้งแต่ต้นไปนะครับจนจนจน จนจบนะครับในส่วนของช่วงบ่ายนะครับเราก็จะมีการสอบทาง คุณธีระนะครับซึ่งเป็นกรรมการบริษัทของ My Heart นะครับในในช่วงบ่ายนะครับ
นัด สิบ คนวันนี้มา สาม คนนะคุณผู้ชมนะยังติดต่อไม่ได้ด้วยนะครับพันตำรวจโทอมรท่านยังยืนยันนะครับว่าวิศวกรทั้ง ห้าสิบเอ็ด คนเนี่ยมีรายชื่อและลายเซ็นคุมงานเนี่ยเป็นรายสัปดาห์คนหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งทำให้ตอนนี้พนักงานสอบสวนต้องไปสอบถามว่าทั้งหมดเกี่ยวข้องอย่างไรและดำเนินการอะไรไปบ้างนะครับส่วน สาม คนที่คุณอมรบอกว่าวันนี้ยังไม่มาก็จะมีการพยายามติดต่ออีกครั้งนะครับแล้วก็จะมีการส่งหมายเรียกไปตามภูมิลำเนาบ้านด้วยแล้วนะครับแต่ว่าทุกข้อมูลที่มีตอนนี้ต้องขอสอบสวนก่อนโดยเฉพาะเรื่องของลายเซ็นว่าเป็นลายเซ็นของวิศวกรทุกคนจริงหรือไม่ล่าสุดนะครับก็มีตัวแทนของอิตาเลียนไทยเดินทางเข้ามาให้ปากคำแล้วนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาโดยท่านอมรก็ย้ำนะครับว่าเอกสารที่เพิ่งจะตรวจยึดมาทั้งหมดนะครับมีทั้งเรื่องของสัญญาแบบแปลนเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเงินเอกสารการสั่งซื้อปูนตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรวมทั้งจะต้องมีการแยกแยะเอกสารด้วยแล้วก็จะมีการเชิญกรมโยธาธิการและผังเมืองเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยส่วนเอกสารที่ไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวจะมีการเคลียร์คืนกลับไปด้วยนะครับ
ค่ะ